คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเฮ็ดหยังตาทอง
ขวยนางโปมโอ้เนี่ยขวยโปมพี่น้อง
พวกอีปุ่มเฮ็ดหยังจ้า
ขวยโปมไปถ้าตามปนสวัสดีครับ
<laughs> คลิปนี้ต่อจากคลิปเฮ็ดอันนี้ยัดอัวกบแล้วแรกนี่ยายตาทองสิคุ
ขัว ขัวอีโปมมาถ้าปนพี่น้อง
ถ้าปนเจียวผักหยังจ้า
แก้วพักแวน
<laughs> ตาทองขัวแล้วเด้อจ้านี่ขัวไว้แล้ว
ตักแล้วได้พี่น้อง
อืม นี่อีโปมที่ยายได้หามาเนี่ยเลยจ้ายายมาใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้าตาทองก็สิป่นใส่ปลาทูเค็มตัวหนึ่งแซ่บๆไปเลยมื้อนี้กินกิน
มีแต่กินเลยพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ทำกินเด้อจ้าเด้ออุ้ยพี่น้องผักแวนงามเนาะพี่น้องเนาะกำละห้าบาทเด้อจ้านี่ซื้อมานี่เด้อจ้าเด้อนี่ถ้าเขาไปเก็บหม่องไหนนี่เด้อจ้าอุ้ยยอดก็งามเด้อจ้านี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่กำละห้าบาทเด้อจ้านี่เอามาแจวกับป่นอีโปมเด้อจ้าเด้อยายบ่มีแขวอันยำดอกมีแต่ตาทองกับหมูลูกเด้อจ้างามดีเนาะพี่น้องงามดีเนาะเบิ่งมึงพี่น้องเขาไปเก็บหม่องใดเนาะนี่เขามาขายให้เลยซื้อเด้อจ้าเด้อนี่บ่ได้ไปทางใดก็ซื้อเอาว่ามันถือก็เลยซื้อเนาะจ้าเนาะขัวบักพริกใส่หอมเด้อจ้าเด้อนี่มาสับปลาทูเด้อจ้านี่สิป่นใส่
ใส่นางโปโอ้ใส่อีโปม
โปมเด้อจ้าเด้อปลาทูสับปลาทูล้างมาแล้วก็สับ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 แซ่บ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 
ว่าที่ว่าใส่นางโปม ครับให้มันละเอียดพี่น้อง
<laughs> จะได้ตาทอง
สั่นมันก็ตั้มยาก
<laughs>
มันมีจาน
แบบนี้จะมันง่ายเด้อจ้าสับไว้สับแล้วก็เอาไปย่างแล้วก็ตำเฮ้ยมื้อนี้กินพุงตีไปเลยที่เฒ่ามื้อนี้
วันนี้กินอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดแต่กินแต่อยาก
อืมพริกในสวนเด้จ้าอุ้ยหอมดีพี่น้องเอ้ยบอกพริกสดๆจังซี่หอมหอมพี่น้องสุกแล้วยายก็สิปรุงเอาไปหมกให้มันหอมหอม
ไปปิ้งพี่น้องไปปิ้ง
ไปปิ้ง
บ่แม่นไปหมก
<laughs> เอาไปปิ้งให้สุกเด้อจ้าเด้อความมาตำ
หมกก็ต้องใส่ไฟ
ยายสิให้เห็นทุกขั้นตอนเด้อจ้านี่
อ่าให้ยายไปปิ้งกันเด้อพี่น้องอ่ายาย
ลูกว่าเออ
ยายหากว่ายายสิเอาไปปิ้ง
เอาจ้า
เดี๋ยวตอนหนึ่งตอนสองเอาเด้อพี่น้อง
<laughs> ผักกามที่ยายอันนี้ดองไว้นี่เด้อจ้านี่แจวพ่อแจวแล้วเด้อจ้าเด้อยายเทน้ำมื้อมื้อเช้านี่แล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็แจวกับป่นอีหลีดมื้อนี
โอ้ย้
โอ้เนี่ยป่นอีโปมเอาป่นอีโปมบ่แม่นป่นอี
เว้ยไหม ไหม
เออนี่ตำบักพริกเด้อจ้าตำบักพริกบักพริกอ่อน
พริกสุกพี่น้องว่าอ่อนปานใดดอกสุกก็มีอ่อนก็มี
ผ่านน่ะแตกดูกี่ล่ะ
แต่กระทั่งมันมันดื้อ
<laughs> โปมลงไปโต๊ะยายขัวไว้แล้วเด้อจ้า
ต้าต้าขวม
พวกนี้โต๊ะตาทองโต๊ะยายทอง
ยายท้องขัวไว้แล้วพี่น้อง
เข้าครัวอยู่บ้านเป็นยายทองไปหาเห็ดเป็นตาทองเด้อจ้าเด้อคันเขามาอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ยายเด้อขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เบิ่งยาย
ได้พับเพียบงามปานนี้ได้อยากหัวแล้วเนาะพี่น้องปั๊บ
อยู่บ้านก็บ่มีเวียกหยังเนาะจ้าเนาะเฮ็ดให้เฮ็ดให้กินให้อยากจั่งซี้แหละเนาะจ้าเนาะคนเฒ่าไปทางไหนก็บ่ได้เด้อจ้าเด้อ
กำลังสิเอาออกอยู่หาซ่องอยู่หาซ่องอยู่พี่น้องห่อเจ้าของก็เลยหาซ่องเจ้าของอืม
ปลาทู อืมหลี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 ล่ะ
อืม ดีก็เด้อพี่น้องมันสิขุใส่โคกนั่น
นี่เห็นบ่พี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้อง
ตำแหลกๆจะไม่อันนี้เนาะเจ้าเนาะจังมันสิแจ่วแซ่บนัวเลยแหละพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็กั้มแล้วเด้อพี่น้อง หอมดอกพี่น้องว้ายอีโปมใต้แล้วคือจังติ่นขึ้นว่ะ
เฒ่าจังมาแนมหน้า
แน่ตัวว่าเหี่ยวแตก
<laughs> นั่งหัวตาทองเลย <laughs> อืม
นั่งซื่อๆกับมันเหี่ยวแตกเลย
เลยเด้อจ้าเด้อนี่มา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 เอามาตักเอาในยายอีกเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
ใส่ผงชูรสลงไปใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยเด้อจ้าเด้อ
ชูรส
ช้อนมาคนเฮ้ยพี่ตาคนคนน้ำบ่เจ้ามันกินแบบนี้จะมันแซ่บเนาะ
บ่คนน้ำแจ่วผักบ่แซ่บเลยพี่น้อง
อืมเอาน้ำใส่นิดๆเนาะ
มันต้องคนน้ำเลย
ต้มน้ำใส่นิดๆได้เจ้าจึงสิแซ่บ
อ่ะแล้วล่ะพี่น้อง
จ้านี่ เอื้อนี่ มามามา เดี๋ยวจ้ามา
เฮ็ดดัง
เอาถ้วยมาเอาเอาถ้วยมาเอาเด้อจ้าเด้อนี่
เฮ็ดดังหลายพี่น้องอย่าว่า
เจ้าไปเอาน้ำต้มน้ำมาใส่หน่อยๆนี่
น้ำต้มมาเลยนี่
นี่ เด้อเอาน้ำใส่นิดๆ เออ
น้ำใส่แล้วเด้อพี่น้อง
นี่นี่แหละแจ่วสิได้แซ่บ มามามาเอาถ้วยมาตักเอานี่เอากระสอบมาตักเอาใส่ถุงยางไปสุคนสุคนแจ่วกับผักแวนด้วยจ้า จักหน่อยนี่ข้าวแดง
เฮ็ดนัวๆไปเลยพี่น้อง
อืม นี่ น่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ซีมนะ
แซ่บแซ่บ
อืม
โอ้
มันเข้ากันเลยที่นอนนัวเข้ากันเลยที่นอนมื้อแลงเถอะ
ย เทิงเทิงมันเทิงเผ็ดรสชาติพอดีพอดีเลยพี่น้อง
จ้าดอกคาด้วยจ้านี่ดอกคามันต้มแจ่ว ด้วยจ้านี่ นี่ด้วยจ้ายายสิกินข้าวด้วยจ้านี่ตัวนี้ป่น ป่นหยังล่ะเท้า
ป่นโปมพี่น้อง
ป่นอีโปมด้วยจ้านี่ ยายสิกินข้าวอ่างด้วยจ้า
แจ่วผักแวง
อืมแจ่วผักแวนด้วยจ้านี่ตัวนี้ ยายสิเฮ็ดมาอันนี้ด้วยจ้าเด้อนี่ ยายสิหยัง
ดอก กบยัดอัว
อืม ญาติอัวยายกินข้าวแลงด้วยจ้าเด้อนี่ นี่ นี่ตัวนี้ผักยายต้ม
ผักหยังล่ะท่า
ผักอีหยังผักดอก
ดอกข่าพี่น้อง
ดอกคาเด้อจ้าเด้อนี่ อู้ผักกระไรเด้อจ้าเด้อนี่
ผักแวง
ผักแวนเด้อจ้ายายสิกินอ่าง
อืม
เด้อจ้าเด้อมากินกับยายเด้อจ้าสุผู้ทุกคนเด้อจ้า
กินข้าวเด้อพี่น้อง
อืมกินข้าวกับยายเด้อ
ข้าวเด้อพี่น้อง
แฟนคลับสุผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ป่น อิหยัง
ป่นโปม
ป่นอีโปม กับยาดัวกบเด้อจ้าเด้อ ที่เขาแซ่บแซ่บยายแซ่บเนี่ย
คำใหญ่เลยย่า
ดูดูแซ่บ แซ่บยายกินหลายเขา จะฟัง มาเด้อมากินกับยายถึงคุณมาเอาไปกินได้เลย
อืม
เด้อจ้าเด้อ แซ่บแซ่บ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ยายยายด้วยอยู่เสมอว่า ยายอันนี้ ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ายายจะเอาเพื่อนแค่นี้ได้จ้ากับตาทองรักนะจุ๊บจุ๊บ